ทักทายสบายดีพี่น้องเมิดสุขุสุคนเนาะมาพบกับ Samart Channel นะทุกคนเนาะมื้อนี้เราก็จะพาทุกคนมาเบิ่งการออกตัวรถเนาะความไวสูงเนาะคือว่าเพิ่นจะทดลองใช้ความไวสูง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะอยู่ที่สถานีนครหลวงเวียงจันทน์เนาะมื้อนี้ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบตุลาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองเนาะเดี๋ยวนี้เราก็อยู่บ่อนใกล้เคียงบริเวณที่อยู่เกี่ยวกับสถานีนั่นเองเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังที่จะพร้อมอุ่นจักเครื่องเนาะหรือว่าอิหยังเนาะมาเสียงรถอิหยังก็ดังวู้ๆๆอยู่ด้านในแล้วทุกคน เดี๋ยวเพิ่นอุ่นแล้วหรือว่าอิหยังประมาณจักเพิ่นสิออกจักโมงนั้นเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะทุกคนเนาะว่าสิออกอยู่ตอนจักโมงนั่นเองเนาะเดี๋ยวนี้เราก็อยู่ขอบเขตบริเวณนี้เนาะเราก็บ่สามารถเข้าไปใกล้ๆอิหยังได้เนาะเราก็จะอยู่บ่อนไกลได้หน่อยหนึ่งเนาะประมาณ ห้าสิบ เมตรเนาะทุกคนเนาะออกมาประมาณนี้ แล้วเราก็ซูมไปเบิ่งประมาณนี้นะทุกคนเนาะแล้วก็ยังมีอิหยังเนาะมียอกมียามอิหยังเพิ่นก็บริการอิหยังประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะก็อยู่ทางด้านในเนาะมีสำนักข่าวเนาะแล้วมีกล้องอิหยังอยู่ทางนั้นเนาะเพิ่นก็สามารถถ่ายฝากมาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นนี่เนาะทุกคนเนาะเป็นหัวจักรมีมีสาม สองสามหัวเนาะตัวหัวสีเหลืองนี่ก็จะเป็นหัวจักรเนาะหัวจักรอันนี้แล้วก็ตัวสีฟ้าเนาะคันสีฟ้าด้านนั้นก็จะเป็นหัวจักรรถไฟลาวจีนเนาะแต่รหัสแม่นอยู่ตามที่บ่มาถ่ายให้เลยเนาะทุกคนเนาะก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะมื้อนี้เราก็จะพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศสดๆเนาะที่รถไฟกำลังแล่นทดสอบเนาะความไวสูง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะคือว่าเพิ่นจะเดินทางออกไปทางภาคเหนือนั่นเองเนาะก็คือเวลาเพิ่นแม่นแจ้งมาทางอันนั้นเนาะแจ้งมาแม่นจะออกตอนแปดโมงแต่เดี๋ยวนี้หันมากายแปดโมงไปหน่อยหนึ่งแล้วเนาะทุกคนเนาะน่าจะเป็นการอุ่นเครื่องอิหยังประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะอุ่นเครื่องจักรอิหยังประมาณนี้น่าจะออกประมาณแปดโมงครึ่งพู้นแหละเนาะแต่จะออกตอนจักโมงนั้นเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งว่าเพิ่นออกตอนจักโมงแท้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาจับเวลาเบิ่งนำกันแล้วก็จังหวะการออกตัวเครื่องของรถไฟว่าเป็นแนวใดเนาะก็บ่เคยเห็นจักเทื่อก็คือว่าจะเป็นครั้งแรกเนาะที่เราจะมาเบิ่งในมื้อนี้เนาะก็คือแบบความไวสูงนั้นจะเป็นแนวใดเนาะแล้วเพิ่นอ่าการออกตัวรถนั้นสิเป็นแนวใดเนาะเพิ่นสิมีวิธีแนวใดหั้นนะทุกคนก็คือบ่เคยเห็นจักเทื่อนะก็เลยแบบอยากมาถ่ายให้ทุกคนเห็นแล้วก็เราก็สิได้เห็นนำอิหยังประมาณนี้ถ้าอยากมาเบิ่งตัวเองก็อยากมาเบิ่งแด่แล้วก็สิพาทุกคนมาเบิ่งไปพร้อมกันเนาะถ่ายภาพบรรยากาศไปพร้อมกันแล้วก็เบิ่งไปพร้อมกันเนาะว่าเพิ่นเป็นเพิ่นสิออกตัวรถเป็นแนวใดเนาะหลักๆแม่นอันจุดประสงค์แม่นสิออกไปทางภาคเหนือเนาะทุกคนเนาะก็คือเพิ่นทดลองว่าทดลองความไวสูง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะแต่บ่รู้ว่าสิมีความไวหลายน้อยส่ำใดนั่นเองเนาะแต่เพิ่นระบุมาจั่งซั้นเนาะอยู่ในหลายๆเพจเนาะแล้วก็เพจที่เชื่อถือได้เนาะ ເພິ່ນກະລະບຸມາຈັ່ງຊັ້ນເນາະ. ດຽວເຮົາກະຈະຢູ່ນີ້ຖ້າເນາະ ຈົນກວ່າເພິ່ນຊິອອກລົດພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ນີ້ກໍຈະເປັນຫ້ອງລະບາຍນ້ຳຂອບເຂດບໍລິເວນຂ້າງນອກເນາະ ຂ້າງນອກ ຂ້າງນອກຂອບເຂດທາງແຄມຫຍັງປະມານນີ້ ກໍເປັນຫ້ອງລະບາຍນ້ຳອອກມາເນາະ ຄືບໍ່ໃຫ້ນ້ຳເກະກະທາງຢູ່ເສັ້ນເທິງລົດໄຟເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຄືເປັນໂນນສູງເລີຍບ່ອນລົດໄຟເນາະ ກໍຄືຄວາມອີ່ຫຍັງເນາະ ຕ່າງໆເນາະ ຫົວຈັກອີ່ຫຍັງ ແລ້ວກໍພາບບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າໆນີ້ກໍຖືວ່າສວຍສົດງົດງາມເລີຍເນາະ ທ້ອງຟ້າແຈ່ມໃສ ແລ້ວກໍຕາເວັນອີ່ຫຍັງກໍອອກແບບສຸດຍອດເລີຍທຸกคนนะ ถือว่าแบบแจ้งจ่างป่างเลยนะ ถือว่าโอเคเนาะ เหมาะสำหรับการตากเครื่อง ซักเครื่อง ตากเครื่องอิหยังเนาะทุกคนเนาะ เว้าไปแนว <laughs> อันนั้นเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้เพิ่งพักเวียกก็น่าจะ เอ่อ ประมาณนั้นเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรารอท่าแป๊บหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ รอท่าไปนำกันเนาะ รอท่าลุ้นไปนำกันว่าเพิ่นสิออกตอนจักโมง แล้วก็สิเห็นภาพบรรยากาศตอนเพิ่นออกเป็นแนวใดนั่นเองเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ก็คือ อ่า ราคาเนาะ ราคารถโดยสารเนาะ รถโดยสารรถไฟลาวจีนนั่นเองเนาะ ก็คือมีหลายๆเพจที่เขาเจ้าเอาได้เอาลงเนาะทุกคนเนาะ ได้เอาลงว่าราคาเท่านั้น ราคาเท่านี้เนาะ แต่สิ่ง สิ่งที่สำคัญเลยเนาะ อย่าฟ้าวไปเชื่อเนาะทุกคนเนาะ ก็คือยังบ่ทันมีแจ้งการอิหยังมาจาก จากหลายๆสถานที่เนาะทุกคนเนาะ ก็คือแบบยังบ่ทันมีหยังแจ้งการมาอย่างเป็นทางการเนาะ ก็คือราคายังบ่ทันเป็นทางการเทื่อนะทุกคน ก็คืออย่าฟ้าวไปหลงเชื่อเนาะ จากเพจที่เพจต่างๆเนาะ ก็คือรัฐบาลอิหยังเพิ่นก็ยังบ่ทันได้แจ้งมาว่าเป็นราคานั้นแท้เนาะทุกคนเนาะ ก็ฮอดวันที่ยี่สิบตุลาปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี้ก็คือว่ายังบ่ทันมีราคาที่ชัดเจน แล้วก็ยังบ่ได้รองรับเนาะ ก็คือแบบทุกคนก็อย่าฟ้าวไปหลงเชื่อแบบจะเอาราคานั้นไปเปรียบเทียบราคานี้จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ เทียบราคารถอิหยังต่างๆอิหยังนานาเนาะ ก็คือว่าแบบบ่ต้องเฮ็ดเนาะแบบนี้เนาะ ก็คือเป็นสิ่งที่แบบสร้างความปั่นป่วนเนาะ แต่ฮอดระยะนี้ก็ถือว่ายังบ่ทันมีแจ้งการหรือว่าอิหยังยืนยันมาเทื่อเนาะว่าราคาเป็นทางการแท้เนาะทุกคนเนาะ ราคายังบ่ทันเป็นทางการนั่นเอง ส่วนแม่นราคาจะเป็นทางการแม่นเราจะได้แจ้งมาอีกเทื่อนึงเนาะว่าเป็นราคาใดแท้เนาะทุกคนเนาะ ถ้าเพิ่นมีการตกลงหรือว่าอิหยังต่างๆเนาะที่เพิ่นเซ็นรองรับอิหยังราคาเป็นราคาจริงเนาะ แล้วก็เป็นราคาที่อนุมัติหรือว่าราคาที่แท้จริงเนาะ แล้วเราก็จะมาแจ้งให้ทุกคนได้รับรู้อีกเทื่อนึงว่าราคารถไฟนั้นเพิ่นไล่กันแนวใดเนาะทุกคนเนาะ ก็คือเดี๋ยวนี้เราก็บ่สามารถที่จะเอาราคาที่ราคาค่ารถโดยสารมาแจ้งให้ทุกคนว่าเออจากอ่านครหลวงไปนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ไปหาสถานีนั้นสถานีนี้ว่าสิมี ລາຄາເທົ່າໃດເທົ່າໃດເນາະ ແລ້ວເພິ່ນໄລ່ກິໂລແມັດລະເທົ່າໃດນັ້ນເອງເນາະ. ກໍຄືດຽວນີ້ເຮົາກໍຍັງບໍ່ທັນມີ ອ່າ ຍັງບໍ່ທັນມີຂໍ້ມູນທີ່ຊັດເຈນເນາະ ແລະເຮົາກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາເວົ້າໃຫ້ທຸกคนได้ฟังเนาะทุกคนเนาะ ກໍຄືຍັງບໍ່ທັນມີລາຄາທີ່ແບບຍັງບໍ່ທັນເປັນທາງການເທື່ອເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ. ແລ້ວດຽວນີ້ເຮົາກໍຍັງລໍຖ້າເນາະທຸກຄົນເນາະ ລໍຖ້າໄປເລື້ອຍໆເນາະ ອົດໃຈລໍເນາະທຸກຄົນເນາະ ແປັບດຽວເນາະ ອົດໃຈລໍ ຄືວ່າຢາກເຫັນຕົວຈິງກໍຕ້ອງໄດ້ຖ້າແບບນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍຍັງມີອີຫຍັງເນາະ ເພິ່ນອອກກໍຈະມີກາດຜູ້ໜຶ່ງນັ່ງຢູ່ນີ້ເນາະ ແລ້ວກໍສອງສາມຄົນຢູ່ທາງໜ້າພຸ້ນເນາະ ກໍເພື່ອຮັກສາຄວາມປອດໄພເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວເບິ່ງພາບບັນຍາກາດແຖວນີ້ກ່ອນເນາະທຸกคนเนาะ ດຽວເຮົາກໍຊິຖ່າຍ ພະຍາຍາມຖ່າຍເປັນແບບນີ້ໃຫ້ທຸกคนໄດ້ເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ແລ້ວກໍເສົາໄຟຟ້າອີຫຍັງເນາະ ແຕ່ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຮູ້ຫຍັງດອກ ຄືວ່າເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມີຂໍ້ມູນຫຍັງເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາ ຈຸດປະສົງເຮົາກໍມີແຕ່ວ່າມາຖ່າຍພາບບັນຍາກາດເນາະ ພາບບັນຍາກາດ ແລ້ວກໍຈຸດທີ່ລົດໄຟກຳລັງຈະອອກ ແລະຈະອອກໄປເປັນແນວໃດນັ້ນເອງເນາະ. ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍເห็ນຈັກເທື່ອ ດຽວມາເບິ່ງມາລຸ້ນເບິ່ງນำກັນເນາະທຸกคนเนาะ ແຕ່ທາງນີ້ກໍຈະເປັນທາງເຂົ້າອີກທາງໜຶ່ງເນາະ ທີ່ຢູ່ທາງເຂົ້າ ແຕ່ທາງຫຼັກໆຂອງ ອ່າ ເສັ້ນທາງລົດໄຟຈະເປັນມາທາງ ສີ່ຮ້ອຍເນາະທຸกคนเนาะ ມາທາງ สี่ร้อย ແລ້ວກໍຈະມີທາງແຍກມາທາງ ທາງແຍກເຂົ້າມາທາງນີ້ເນາະທຸกคนเนาะ ບ້ານໄຊນັ້ນເອງເນາະ. ອ້າວ ລົດໄຟອອກມາແລ້ວທຸกคนเนาะ ອ້າວ ຄິดว่าเมื่อกี้จะเป็นอันรถไฟคัน คันนั้นเนาะ แต่คือมาออกมาเป็นคันนี้เนาะทุกคน ก็คือเวลานี้จะเป็นเวลาเก้าโมงยี่สิบห้านาทีเนาะ ก็คือรถไฟอันนี้จะออกเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าแม่นรถไฟประเภทใดเนาะทุกคนเนาะ ก็คือว่าออกไปแล้วเนาะทุกคนเนาะ กำลังเดินทางออกไป แต่รถไฟตัวงามๆหั้นยังบ่ทันออกเนาะทุกคนเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าตามข่าวแม่นอัน ตามข่าวอยู่ในเพจต่างๆแม่นเขาเจ้าเอารูปคัน คันนั้นเนาะ คันนั้นเมื่อกี้บ่มาถ่ายให้เบิ่ง แต่เป็นหยังมันออกคันนี้มาเนาะทุกคนเนาะ ก็มาก็งงคือกันเนาะ แต่คันนี้น่าจะมีแบบผู้โดยสารอิหยังเนาะ หรือว่ามีสำนักข่าวอิหยังต่างๆเนาะ เพิ่นอยู่ในนี้เนาะ น่า น่าจะมีอยู่เนาะทุกคนเนาะ ตู้เป็นรถไฟอิหยังบ่มาก็ยังบ่ทันรู้เนาะ แต่ตามข่าวแม่นอันคันนั้นเนาะทุกคนเนาะ คันสีงามๆนั่นเนาะ คิดว่าสิออกเนาะ แต่พัดมาเป็นคันนี้เนาะ ออกไปแล้วเนาะทุกคนเนาะ เวลาเก้าโมงยี่สิบห้านาทีเนาะ เพิ่นก็ออกเดินทางไปแล้ว โอ้โห คิดว่าจะเป็นอันคันนั้นได้ทุกคนเลย บ่มาดก็บ่ฮู้คือกันเนาะ คิดว่าจะเป็นคันสีงามๆนั่นเนาะ เฮ้ย ຈາກການຂ່າວຢູ່ ອ່າ ເພຈຕ່າງໆເນາະທຸกคนเนาะ ก็คือเป็นเขาเจ้าเอารถคันนี้เนาะ คันสีอันหัวงามๆนี่เนาะ ใส่ทางหน้าหั้นนะเนาะ แล้วเขาเจ้าก็แจ้งว่า เออ ประมาณมื้ออื่นตอนเช้าเนาะ ตอนเช้า แปดโมงศูนย์เนาะ สิได้ออกเดินทางอิหยังประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ แล้วบ่มาดก็เลยแบบมาท่าเบิ่งว่าอันรถคันนี้มันสิออกตอนประมาณจักโมงเนาะ บ่มาดมาแต่ตอนเช้าๆแล้วเนาะทุกคนเนาะ แต่สุดท้ายแม่นอันคันนี้ยังบ่ทันได้ออกเนาะทุกคนเนาะ คือว่าคันอันสีสีงามๆตัวนี้เนาะ คือว่าตัวนี้เนาะ ตัวอันสีงามๆนี่เนาะ บ่ออกก็คือว่าออกไปก็จะเป็นรถขบวนตัวเมื่อกี้นี่เนาะ แต่เราก็บ่ฮู้เนาะว่าแม่นตัวนั้นแม่นขบวนหยังเนาะทุกคน แล้วเดี๋ยวนี้นะแม่นอันประมาณตอน สิบสองโมงปลายแล้วเนาะทุกคนเนาะ ใกล้สิเข้าหนึ่งโมงแล้วเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เนาะ แล้วก็ยังบ่ทันมีความคืบหน้าไปไสเนาะ ก็คือแบบขบวนรถเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ยังเห็นอันนักข่าวอิหยังเขาเจ้าก็ไลฟ์สดอยู่ทางนั้นเนาะ คิดว่าน่าจะเป็นคันนั้นเนาะที่ออกไปเนาะ ส่วนคันนี้บ่ฮู้ว่าสิออกไปตอนใดเนาะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่มาดเฮ็ดคลิปต่อไปนะทุกคนเนาะ ก็คือมื้อนี้เนาะบ่มาดก็คิดว่าจะเป็นคันนั้นเนาะ แต่เป็นคันที่เราเห็นไปวางกี้นั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ก็คือมีแต่คันนั้นเนาะออกไปเนาะ